โอ้ ยังไม่เลี้ยวเลยแกว่งแล้วค่ะเจอลูกน้ำนะคะอย่างที่ตุ้มบอกน้ำมาเป็นลูกนะคะท่านผู้ชม มาชมสดๆไลฟ์สดกับแม่ตุ้มพาทำ Channel นะคะ เริ่มเร่งแล้วเริ่มเร่งแล้วเริ่มเลี้ยวแล้วค่ะ ลำแรกเลี้ยวแล้วนะคะลำฝั่งกล้องเลี้ยวแล้วค่ะเอียงด้วยโอ้ย กระแทกกันด้วยเอียงด้วยนะคะท่านผู้ชมมาลุ้นกันเลยลำนี้ ไปได้สวยไหมไปได้สวยไหม เต็มที่แล้วค่ะอัดเต็มที่แล้วมีแรงเท่าไหร่อัดเต็มที่แล้วนะคะ หัวเรือลาก ลำที่สองแสงเทียนแสงเทียงลากจูงนะคะ โอ้โห สุดยอดสุดยอด เต็มที่ค่ะเต็มที่